หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเจ้า ภาษาไทยภาษาถิ่นคือมรดกอันล้ำค่าที่ต้องรักษาไว้ สำนักงานราชบัณฑิตยสภาขอเจิญโรงเรียนส่งละอ่อนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม หนึ่ง แถวม สาม เข้าร่วมประกวดอู้เล่าเรื่องด้วยภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่นเหนืออีสานและใต้ ในหัวข้อท้องถิ่นที่มาภาษาวัฒนธรรมชิงทุนการศึกษาพร้อมเกียรติบัตรได้ส่งวิดีทัศน์บันทึกตึงภาพและเสียงอู้ความยาวห้านาทีพร้อมใบสมัครส่งไปที่โครงการฮู้ฮักภาษาไทยสำนักงานราชบัณฑิตยสภาสนามเสือป่าเขตดุสิตกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์หรือส่งทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล โอ อาร์ เอส ที สองห้าหกห้า แอท จีเมล ดอท คอม ภายในวันที่สิบห้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวน์โหลดใบสมัครหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สำนักงานราชบัณฑิตยสภา ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ เอส ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอบถามโทร ศูนย์ สอง สาม ห้า หก ศูนย์ สี่ หก หก แผ่วเจ็ดศูนย์ ต่อ สามศูนย์สองสาม และ สามศูนย์สองห้า มาร่วมอนุรักษ์ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่นเหนืออีสานและใต้ร่วมกับสำนักงานราชบัณฑิตยสภากันนะเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรพบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่กู้วันพุธ หกนาฬิกาสามสิบนาทีแถว เจ็ดนาฬิกา หกโมงเกิงถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะและเป็นสถานีวิทยุเพื่อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านปิ้งมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางนะเจ้าและทีมงานโดยเฉพาะฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและก็กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังเป็นประจำข้าเจ้าเสงถิ่นเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าก็คงจะหกโมงเกิงแถวเจ็ดโมงเช้า หกนาฬิกาสามสิบนาทีแถวหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงผ่านเว็บไซต์ Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สลับสับเปลี่ยนมาแบ่งปันความรู้ด้านการเกษตรโดยเฉพาะการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับท่านรองประสงค์สังวานทองนะเจ้าท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกสนะเจ้าซึ่งก็ตั้งท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส ท่านมาโนชบัวองค์ก็มอบหมายท่านรองประสงค์มาอู้คุยกับท่านผู้ฟังเกษตรกรครอบครัวมก.ในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนกับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะเจ้าโดยความร่วมมือระหว่างสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางดร.ภพรสิทธพฤกษาผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางและก็ตังธกส.เฮาฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนท่านผอ.มาโนชบัวองค์นะเจ้าก็เป็นความร่วมมือกันที่มีการลงนามความร่วมมือระหว่างท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกับผู้บริหารของธกส.มาเมินแล้วเนาะที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะเจ้าวันนี้เรามารู้จักโครงการสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพให้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ตึงนอกภาคการเกษตรนะเจ้าเราจะมีรายละเอียดจะใดไปอู้คุยกับท่านรองประสงค์สังวานทองกันดีกว่าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกนะเจ้ากับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนแล้วก็ออนไลน์กันพบกับท่านรองประสงค์สังวานทองกันก่อนสวัสดีเจ้าท่านรองประสงค์เจ้า
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆคนเลยครับผมประสงค์สังวรทองครับรองผู้อำนวยการฝ่าย กิจการสาขาภาคเหนือตอนบนครับยินดีได้มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
เจ้าท่านรองประสงค์สังวานทองเจ้าโครงการสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพเพื่อกับพื้นที่เกษตรเนาะแล้วก็นอกภาคการเกษตรโดยมีรายละเอียดจะใดเรียนเชิญเจ้าท่านรองประสงค์เจ้า
ครับผมเรียนพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทั้งประกอบอาชีพ ทางการเกษตรและนอกภาคการเกษตรนะครับ หรือว่า นะครับพี่น้องที่มีอาชีพเป็นพนักงาน หรือลูกจ้างที่อยู่ในวัยแรงงานนะครับแล้วก็ มีความเดือดร้อนนะครับต้องการที่จะ หาเงินเพื่อลงทุนนะครับในการสร้างธุรกิจใหม่ หรือว่าจะประกอบอาชีพ นะครับเพื่อให้มีรายได้นะครับในช่วงนี้ซึ่งสถานการณ์นะครับการแพร่ระบาดของ โรคติดต่อนะครับไวรัสโคโรนายังบอกให้ทุเลาลงนี่นะครับก็สามารถที่จะ มาขอสินเชื่อตามโครงการสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพกับธกสได้นะครับ ผมขออนุญาตพูดคุยกับทางพี่น้องเกษตรกร ทางที่เป็นลูกค้าธกสอยู่แล้วหรือ ยังไม่ได้เป็นลูกค้าธกสอยู่ แต่เป็นบุคคลในครัวเรือนของเกษตรกรนะครับหรือเป็นทายาทเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะขอกู้ในโครงการตัวนี้ได้นะครับ โดยนะครับ จะต้องมีแผนนะครับในการประกอบอาชีพ นะครับ หรือมีลักษณะการประกอบอาชีพที่เป็นการลงทุนค้าขายเพื่อเลี้ยงชีพในครัวเรือนนะครับซึ่งใช้เงินทุนมานักเท่าใดนะครับก็สามารถที่จะขอสินเชื่อตัวนี้ได้ นะครับ ช่วงนี้เองนะครับธกสเนี่ยได้มีการส่งเสริมนะครับการเลี้ยงโคเนื้อนะครับการเลี้ยงสุกรนะครับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับในหลายๆพื้นที่ ก็หลายพื้นที่ครับใช้เงินกู้ตัวนี้ในการไปลงทุนนะครับ หมายความว่า นะครับสามารถใช้เงินกู้นี้ทำอย่างได้พ้องนะครับประการแรกก่อนก็คือเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับในการประกอบอาชีพการเกษตร หรืออาชีพนอกภาคการเกษตร หรืออาชีพที่มีลักษณะเป็นการลงทุนค้าขายเพื่อเลี้ยงชีพในครัวเรือนอันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะครับ อันที่สองนะครับเพื่อเป็นค่าลงทุนในการประกอบอาชีพการเกษตรหรือนอกภาคการเกษตร หรืออาชีพที่มีลักษณะเป็นการลงทุนค้าขายนะครับอันนี้หมายความว่าเป็นทั้งเป็นค่าใช้จ่ายเป็นทั้งเงินลงทุนนะครับ และก็เราจะยื่นกู้ได้ที่ไหนอ้อนะครับ คนที่เป็นลูกค้าของสาขาใดนะครับหรือมีภูมิลำเนาที่ใกล้กับสาขาในพื้นที่นะครับก็สามารถที่จะเดินทางนะครับเข้าไปพบปะกับพนักงาน พัฒนาธุรกิจที่สาขาได้เลยนะครับในการขอกู้สินเชื่อตรงนี้นะครับ หรือนะครับคนที่อยู่ไกลนะครับบัตรสะดวกที่จะไปติดต่อกับธกสโดยตรงได้นะครับ ก็เมื่อลงทะเบียนนะครับยื่นขอสินเชื่อผ่านธกสมี ไลน์ Official นะครับเป็น บี เอ เอ ซี Family นะครับเพื่อที่พนักงานจะได้นัดหมายเพื่อไปปะและก็ทำสัญญาได้นะครับ ข้อจำกัดของการขอกู้ในครั้งนี้นะครับ ผู้กู้นี่นะครับสามารถกู้ได้ บ่เกินนะครับบ่เกิน รายละ หนึ่งแสนบาท นะครับเงินกู้ที่บันักต่อใดนะครับไม่เกินหนึ่งแสนบาท แต่ต้องบ่เกินค่าใช้จ่ายนะครับหรือค่าลงทุนที่ลงทุนไปจริง ถ้าเอาลงทุนไปเพียงห้าหมื่นนะครับก็กู้ได้เพียงห้าหมื่นนะครับ แต่ถ้าลงทุนไปแสนสองก็กู้ได้ประมาณหนึ่งแสนบาทต่ออันนะครับต่อรายนะครับ พอมีเงินกู้ปุ๊บนะครับก็จะต้องมีเรื่องรับประกันเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยก็จะใช้ที่ดินนะครับ หรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับไปค้ำประกันให้กับธนาคารอยู่แล้ว ถ้าจะใช้รับประกันเดิมนะครับขอกู้ในโครงการนี้ ธนาคารลดหย่อนให้นะครับเมื่อใช้ได้ไม่เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่จดทะเบียน ยกตัวอย่างนะครับเรามีจำนองอยู่ทั้งหมดอยู่สองแสนบาทนะครับ สองแสนบาทด้วยหลักแล้วนะครับธนาคารให้กู้ได้เพียงนะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสองสิบหกนี่กู้ได้ประมาณแสนหกอย่างนี้นะครับ แต่เอากู้ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับกู้ไปแล้วส่วนหนึ่งเช่นกู้ไปอยู่แล้วหนึ่งแสนบาทเหลือหอมหกหมื่นนะครับ ก็กู้ได้เพียงหกหมื่นบาท ที่เหลืออยู่ แต่นะครับ ธนาคารให้กู้ได้ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีส่วนอีกนะครับอีกประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลืออยู่เนี่ยก็สามารถที่จะนำมาบวกกับเงินหกหมื่นบาทที่ยังเหลืออยู่นี้ได้นะครับก็สามารถกู้ได้เต็มวงเงินได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็มีที่ดินละจะทำจะได้ดีอ่ะนะครับก็สามารถใช้บุคคลนะครับตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ยมาค้ำประกันได้นะครับกู้ได้หนึ่งแสนบาทนะครับ หรือสองคนแบบเพียงพอนะครับบ้านเราเนี่ยมีหลายคนที่กู้ในครั้งนี้ในพร้อมๆกันนี่นะครับ ก็จะให้คนตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนี่นะครับมารับรองรับสิทธิ์อย่างลูกหนี้ร่วมกันได้นะครับกู้ ได้บัตรเกินรายละหนึ่งแสนบาทอันนี้เป็นเรื่องของเราประกันเนาะนะครับที่จะได้สามลักษณะด้วยกัน พอกู้เงินไปแล้วนะครับก็ต้องมีอัตราดอกเบี้ยแหละครับเพราะว่าเงินกู้ตัวนี้เป็นเงินกู้ใช้แหล่งเงินทุนของธนาคารเองนะครับเพิ่นตั้งไว้อยู่ทั้งหมดอยู่ถึงสามหมื่นล้านบาทก่อนนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าเรากู้เงินเป็นเงินเงินลงทุนนะครับธนาคารให้ส่งได้ภายในห้าปีนะครับ ต้องต้องส่งได้ภายในห้าปีนะครับปีที่หนึ่งปีที่สองนี่นะครับยกตัวอย่างเนาะ เรากู้เงินไปซื้อ โคแม่พันธุ์นะครับสักสี่ตัว นะครับเพื่อเลี้ยง และก็ขายลูกนะครับเพื่อเป็นรายได้นี่นะครับ ถ้านะครับเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ยเขาซื้อได้สี่ตัวนะครับเขาก็กู้เงินหนึ่งแสนบาท ขอส่งห้าปีนะครับ ปีที่หนึ่งนะครับปีที่สองเนี่ย ธนาคาร บอกให้ส่ง ต้นเดือนก็ได้ครับในสองปีแรกนี่นะครับแต่จะต้องส่งดอกเบี้ยนะครับ ปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้านะครับก็ส่งต้นเงินที่เอาปีนี้กับธนาคาร ภายในห้าปีนะครับให้ส่งได้หนึ่งแสนบาทอันนี้ก็เรียบร้อยละ ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ย ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนี่นะครับ เราจะจ่ายเพียง นะครับร้อยละสี่ต่อปี หมายความว่าเงินหนึ่งแสนบาทที่เรากู้ไปนี่นะครับ หนึ่งปีก็คือสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย จะเสียดอกเบี้ยเพียง สี่พัน บาท ต่อหนึ่งแสนบาทนี่นะครับ ในสองปีแรกเนี่ยครับเราก็ส่งดอกเบี้ยเพียง นะครับปีละ สี่พัน ปีที่สองแถม สี่พัน แต่ละปีไปเนาะนะครับปีที่สามก็ไปส่งต้นเงินเอานะครับ แต่ปีที่สามนี่นะครับยังได้ดอกเบี้ยร้อยละสี่อยู่นะครับแต่ปีที่ห้านะครับ ปีที่สี่กับปีที่ห้านี่นะครับดอกเบี้ยจะมากขึ้นแถมน้อยหนึ่งนะครับเป็น หกจุดห้า ก็คือจากสี่นะครับ ห้า หกก็เพิ่มขึ้นแถม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับในปีที่สี่กับปีที่ห้านะครับ ส่วนถ้าบางคนเหมือนใจกู้เป็น เอ่อเป็นเงินลงทุนเช่นเอาไปค้าขายผักผลไม้นะครับเอาเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับปีต่อปีนี่นะครับคนก็ส่งได้แบบเกินหนึ่งปีนะครับแบบเกินหนึ่งปีเนาะแต่ถ้าจะเป็นจริงๆนะครับก็ขยับได้ประมาณปีเกินได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของโครงการสินเชื่อสานฝันเนาะนะครับเอาทำให้หมดเลยนะครับจะทำเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานนะครับเกษตรอินทรีย์เกษตรทฤษฎีใหม่ขายอาหารตามสั่งขายเข็นรถเข็นหมูปิ้ง ค้าขายผักผลไม้ออนไลน์นะครับกู้ในโครงการนี้ได้หมดนะครับไม่ใช่จำกัดเฉพาะที่เกี่ยวกับการเกษตรอย่างเดียวนะครับอันนี้คือโครงการสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพ ท่านสามารถติดต่อได้ตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลยนะครับก็ก็จะให้กู้ไปสิ้นสุดนะครับวันที่จ่ายเงินกู้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกเจ็ดนะครับ มีเวลาแห่งหกห้านะครับหกหกหกเจ็ดนะครับประมาณสองปีนะครับโครงการนี้ก็ยังอยู่นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดของสินเชื่อ สานฝันสร้างอาชีพสำหรับคนที่ต้องการเงินทุนไม่เกินหนึ่งแสนบาทครับผม
ก็น่าสนใจเนาะเพื่อเกษตรกรแล้วก็บางท่านอาจจะอยู่นอกภาคเกษตรก็ไปขอกู้ได้นะเจ้าทำเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เนาะโคเนื้อการเลี้ยงสุกรเลี้ยงหมูแม้กระทั่งการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ไปทำได้หรือบางท่านจะเอาไปลงทุนค้าขายก็ไปกู้ได้นะเจ้าสินเชื่อ
ได้ครับ
สานฝันเพื่อสร้างอาชีพเพื่อกับเกษตรกรและก็ผู้ที่อยู่นอกภาคการเกษตรในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ในช่วงนี้นะเจ้าอาจจะอันไปทางใดก็ขึ้นมาออกเนาะก็ลองไปหาธกสที่อยู่ใกล้บ้านก็ได้กู้ได้รายละบ่เกิน หนึ่งแสน บาทแม่นก็เจ้าท่านรองประสงค์
ได้ครับผม
สังวานทองนะเจ้าอันนี้
ครับ ครับบัตรหนึ่งแสนบาทครับ
เจ้าก็อันบางท่านอาจจะยังบ่ได้เป็นลูกค้าเตื้อก็ลองไปสมัครก็ได้นะเจ้าธกสใกล้บ้านหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของธกสนะเจ้าอันนี้ก็สามารถจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ส่วน ภาคอื่นๆละเจ้าท่านท่านรองประสงค์เจ้าผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้หรือว่ามีโครงการอื่นๆจะได้เพิ่มเติมแหมกับเจ้าในช่วง ช่วงที่สองเนี่ยเจ้า
อ่าก็มีหลายโครงการนะครับที่เหมาะสมสำหรับ ผู้ที่ ต้องการสร้างอาชีพในช่วงนี้นะครับก็มีหลายโครงการด้วยกันนะครับ
เจ้า
มันก็จะมีโครงการที่น่าสนใจแห่งอันหนึ่งก็คือโครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ธนาคารต้องการให้ คล้ายๆกับโครงการตะกี้นี้นะครับนะครับที่ ต้องการให้ คนที่มีอาชีพเป็นพนักงานหรือลูกจ้างในแรงงานนะครับหรือบุคคลทั่วไปที่ตกงานนะครับหรือมี รายได้ลดลงนะครับแต่ยังมีแนวคิดที่จะประกอบอาชีพนอกภาคหรือการเกษตรที่ใช้นวัตกรรมนะครับที่ใช้นวัตกรรม หรือเทคโนโลยี โดยนำเอาความรู้นะครับ ทักษะแนวคิด เรื่องของเทคโนโลยีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับตลอดจนภูมิปัญญาชาวบ้านนี่นะครับมาใช้ในกระบวนการตั้งแต่การผลิตนะครับการรวบรวมการแปรรูปการตลาดอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างร่วมกันก็ได้นะครับ แล้วก็หันมาประกอบอาชีพการเกษตรหรือนอกภาคนี่นะครับหรือต่อยอดธุรกิจที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับฟื้นฟูมันเนี่ยก็สามารถที่จะใช้โครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนได้นะครับอันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ ต่อคุณสมบัติก็เหมือนกับตะกี้นี่นะครับก็เป็น เกษตรกรลูกค้าได้นะครับเป็นบุคคลทั่วไปนะครับ หรือยังไม่เคยเป็นลูกค้ามาก่อนก็สามารถเข้ามากู้ในโครงการนี้ได้นะครับ โครงการต่างๆนี่นะครับก็จะมีการดูว่าเป็นบุคคลล้มละลายหรือไม่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ก็ต้องมีแผนชัดเจนนะครับมีประสบการณ์พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องนำเอานวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีมาต่อยอดธุรกิจ นะครับ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้สูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกับตะกี้เนี่ยนะครับมีทั้งค่าใช้จ่ายและค่าลงทุนนะครับในการประกอบอาชีพเนาะนะครับซึ่ง
เจ้า
ซึ่งก็ เราทำได้หลายอย่างครับตัวนี้นะครับเช่น
เจ้า
เป็นเกษตรทำโรงเรือนอัจฉริยะนะครับ หมูเอาใจใจ ลักษณะว่าการกู้น้ำ แบบแบบใจน้ำหยดนะครับเราก็ใช้การควบคุมอย่างเงี้ยครับ
เจ้า
หรือปลูกผักในโรงเรือนนะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์การทำอาหารสุขภาพนะครับอันนี้สามารถกู้ได้เป็นลักษณะ นวัตกรรมดีมีเงินทุนได้นะครับผมครับ
อืม เจ้า
ซึ่งตัวนี้เองนะครับติดต่อเหมือนกับตะกี้เนี่ยนะครับติดต่อ walk in เข้าไปก็ได้หรือผ่าน B บี เอ ซี Family ก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับกู้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็สามารถที่จะขอกู้เงินจากธนาคารนะครับได้นักกว่านะครับนักกว่าหนึ่งหนึ่งแสนบาท ถ้าเอาใจคนเข้าประกันนะครับตะกี้ได้หนึ่งแสนเนาะโครงการนี้ได้ถึงสามแสนบาทครับ
เจ้า อืม เจ้า
นะสามแสนบาทแล้วก็ถ้าใช้คนค้ำประกันร่วมกลุ่มกันนี่นะครับ
เนี่ย ค่ะ
อ่าอันนี้ได้แหมนี่ได้สามสามแสนบาทเหมือนกันนะครับมันดีกว่าตะกี้น้อยครับตะกี้ได้หนึ่งแสนแต่โครงการนี้ได้ดูได้อยู่สามแสนบาทต่อรายนะครับผมครับ
เจ้า
ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ที่ต้องการเพิ่มเงินทุนให้มากขึ้นจาก อ่าหนึ่งแสนบาทเป็นสามแสนบาทนี่นะครับผมครับ
เจ้า อันนี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกันเนาะ โครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุน
แล้ว คดีมีเงินทุนครับผมครับ
เจ้า เพราะฉะนั้นประเดี๋ยวการทำเกษตรประเดี๋ยวต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนาะ เพราะบางที
ครับผม
ก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะเจ้า เปิ้นก็ควบคุมด้วยระบบโรงเรือนอัจฉริยะ
ครับ
ชื่อน้ำเนาะตามเวลาเปิ้นฮ้องว่าใช้ระบบแบบสมาร์ทฟาร์ม สมาร์ทฟาร์มที่สามารถจะมาช่วยลดในเรื่องของปัญหาแรงงานเองต่างๆแล้วก็เอาความทันสมัยเข้ามาช่วยก็น่าสนใจนะเจ้าโครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนกับธกสนะเจ้าช่วง ที่เราอาจจะว่างการว่างงานอยู่จะเอี้ยเนาะอยากจะทำเรื่องของการเกษตรแล้วก็เอานวัตกรรมมาช่วยลองปรึกษาที่ธกสใกล้บ้านก็ได้เนาะ สามแสน บาทต่อรายนะเจ้าเงื่อนไขเหมือนเดียวกันนะเจ้าท่านท่านรองประสงค์สังวานทองเจ้าท่านรองผอ.
ครับ
เจ้า
ครับแม่นแล้วครับผมครับที่แต่ว่ามีรายละเอียดของคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปน้อยเกี่ยวกับการใช้นวัตกรรมต้องอันนะครับผมแต่การประกอบอาชีพที่กู้ได้เนี่ยเหมือนกันครับผมครับ
กัน เจ้า เจ้าก็คือเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายก็เป็นการลงทุนเนาะต้องบาเกินจริงนะเจ้าอันนี้ก็เป็นแหมตังเลือกหนึ่งเนาะที่ทางภาครัฐเปิ้นก็เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ผู้ว่างงานนอกภาคการเกษตรนะเจ้าจะสามารถจะไปต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาอาชีพตัวเก่าได้ถึงสองโครงการที่ท่านรองประสงค์
ครับผม
สังวานทองนะเจ้ารองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส มาอู้ฮื้อเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.เฮาฟังกันนะเจ้าหนึ่งโครงการสินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพในภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตรค้าขายก็ได้ หนึ่งแสน บาทต่อรายนะเจ้าก็มีเงื่อนไขเหมือนกันและโครงการที่สองโครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนอันนี้ก็ของธกสเหมือนกันนะเจ้าเป็นของภาครัฐที่เปิ้นอยากช่วยเหลือผู้ที่ว่างการว่างงานในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดกันนี่นะเจ้าก็ลองสอบถามกันไปที่ธกสใกล้บ้านเฮานะเจ้าซึ่งโครงการต่างๆเหล่านี้ก็เป็นนโยบายที่ภาครัฐนะเจ้าเปิ้นก็อยากจะให้เกษตรกรผู้ว่างงานนั้นมีรายได้มีอาชีพในช่วงจะอี้เนาะ
เพื่อทกสเป็นที่ปรึกษาทางการเงินคือเป็นที่ปรึกษาทางการพัฒนาอาชีพประกอบอาชีพให้กับเกษตรกรได้นะครับมีปัญหานะครับเรื่องการผลิตเรื่องเงินทุนปรึกษาได้ที่ธกสนะครับทุกสาขาในภาคเหนือตอนบนนี้นะครับผมครับ
วันนี้ได้ความรู้นักเลยนะเจ้าแล้วก็โครงการต่างๆที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรเฮานะเจ้าโดยธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็มีท่านผอ.มาโนชบัวองค์ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนแล้วก็วันนี้ขอบคุณท่านรองประสงค์สังวานทองรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนที่มาอู้คุยกับเกษตรกรครอบครัวมก.กับรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะเจ้ากู้วันพุธเนาะ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกโดยความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรน้ำบาดาลสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางและทางธกสฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่รับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมท่านรองประสงค์สังวานทองนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก วันนี้เวลาเสี่ยง ยินดีเจ้านักติดตาม สวัสดีเจ้าท่านรองประสงค์สังวานทอง ปะกันได้ในเตอร์ต่อไป สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
ภาษาไทย ภาษาถิ่น คือมรดกอันล้ำค่าที่ต้องรักษาไว้ สำนักงานราชบัณฑิตยสภา ขอเจิญโฮงเฮียน ส่งละอ่อนนักเฮียน จั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ม หนึ่ง แผว ม สาม เข้าร่วมประกวดอู้เล่าเรื่อง ด้วยภาษาไทยมาตรฐาน และภาษาไทยถิ่นเหนือ อีสาน และใต้ ในหัวข้อ ท้องถิ่น ที่มา ภาษา วัฒนธรรม ชิงทุนการศึกษา พร้อมเกียรติบัตร โดยส่งวิดีทัศน์ บันทึกตึงภาพและเสียง อู้ความยาว ห้า นาที พร้อมใบสมัคร ส่งไปที่โครงการฮู้ฮักภาษาไทย สำนักงานราชบัณฑิตยสภา สนามเสือป่าเขตดุสิตกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ หรือส่งทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมล โอ อาร์ เอส ที สองห้าหกห้า แอท จีเมล ดอท คอม ภายในวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวน์โหลดใบสมัคร หรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ สำนักงานราชบัณฑิตยสภา ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ เอส ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอบถามโทร ศูนย์ สองสามห้าหก ศูนย์สี่หกหก แผ่วเจ็ดศูนย์ ต่อ สามศูนย์สองสาม และ สามศูนย์สองห้า มาร่วมอนุรักษ์ภาษาไทยมาตรฐาน และภาษาไทยถิ่นเหนือ อีสาน และใต้ ร่วมกับสำนักงานราชบัณฑิตยสภากันนะเจ้า